เอาละครับ ตอนนี้เราจะมา ย่างหมูครับ นี่เตาย่างเราแบบพิเศษนะเดี๋ยวดูนะ นี่ ย่างแบบอาเซอร์ไบจัน
หาเจอไว้กัน พี่คนขอเจคือ
โค้ชก็ดูในคลิปนะเรามาลองทำดู มันจะมันจะไม่ไหม้ไง มันจะไม่ดำ
ใช่
เห็นเขาทำกันนะ
ใช่เหรอ
ย่างกินกับส้มตำ
นะครับ
นะนู่นนู่นแผนกตำอยู่ทางนู้นไปถ่ายแผนกตำดูนิดนึง
มันบ่มีทัพพีว่ะ
ใครเป็นคนตำบอกด้วย
เจ้าดูเรียกเจ้าดู สวัสดีเจ้าดูว่าแต่ก็
พอแล้วจะไปถ่ายมันเยอะถ่ายบุญ ใส่น้ำมัน ย่างหมูสูตรอาเซอร์ไบจันนะ ครัวโคตรโก้ อันนี้หมูนะเดี๋ยวจะมีย่าง
ทัพพีทัพพีต้องทัพพีมา
เสือร้องไห้ที่ ฝากพ่อกรซื้อวันนั้นยังไม่ได้ทำเลยนะเพิ่งเพิ่งมีโอกาสได้ทำเนี่ยแหละ
เอาทัพพีมา
เอ้ยไปหาที่คีบได้มีไหมที่คีบอ่ะ
นี่ครับ
อ่า
ว่าประเดี๋ยวที่ยังประเดี๋ยว
มือกล้องวันนี้ก็เป็นเจ้ากร
ไม่มีทัพพี
เออไว้เลย สูตรอาเซอร์ไบจันนะ
เจอไว้กัน
อ่า
เอาชื่อรถเรียกกับรถดี
มาดูนะฮะ นะหมูมันจะไม่ดำ เราใช้เป็นหินอ่อนนะแผ่นหินอ่อนใส่น้ำมันหน่อย ใช้เป็นแผ่นหินอ่อนในการย่าง นะ ถ้าเราใช้ตะแกรงเหล็กเนี่ยมันจะดำใช่ไหม มันจะมี พวก อะไรอ่ะพวกเขาเรียกสนิมอะไรเงี้ย หมูมันก็จะมีมันของมันอยู่แล้วแหละแต่เราก็ใส่น้ำมันด้วย หมูนี่หมัก ไม่เยอะนะผมใช้เกลือชูรส แล้วก็ถั่วซอสถั่วเหลืองนิดหน่อยแค่นั้นเอง นะ
วางมะนาว
มาดูว่ามันจะแซ่บไหม ใครไม่กินก็ช่าง โคตรกินเอง ใส่น้ำมันนิดหน่อย กดสกอปได้